สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพิมมาพาทัวร์ห้องโรงแรมอีกแล้วนะคะสำหรับในครั้งนี้เนี่ยพิมมาทริปกับทางโตเกียวลักซี่นะคะทำให้พิมมีโอกาสได้ทำงานร่วมกันกับแบรนด์เดอะกินซ่านะคะซึ่งเป็น skin care นะคะที่อยู่ภายใต้บ้านเดียวกันกับของเครือชิเซโดนะคะสำหรับครั้งนี้เนี่ยพิมมาพักอยู่ที่โรงแรมที่ชื่อว่า Akasaka Excel Hotel Tokyu นะคะก็เป็นโรงแรมที่สไตล์ญี่ปุ่นค่ะคือห้องไม่ได้ใหญ่มากนะคะแต่ว่าก็มีสิ่งต่างๆนะคะครบครันทีนี้ที่มาเริ่มต้นในห้องน้ำเนี่ยเนื่องจากว่าห้องเขาเล็กนะคะแล้วก็ตรงช่วงตรงทางเดินหลังจากที่เปิดประตูเข้ามาในห้องเนี่ยมันจะไม่มีไฟเพราะฉะนั้นมันก็จะมืดนิดนึงก็เลยมาเปิดตัวกันตรงนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวจะพาเดินชมนะคะก็มาเริ่มนะคะกันตรงที่เป็นประตูทางเข้านะคะอย่างที่พิมบอกตรงนี้ค่ะคือเขาจะไม่มีไฟนะคะเพราะนั้นถ้าไปเริ่มตรงนั้นก็จะมืดนิดนึงนะคะสำหรับ floor plan นะคะต้องบอกเป็นทรงยาว แบบนี้นะคะเป็นทรงยาวๆแบบนี้เวลาที่คุณขึ้นลิฟต์มาถึงเนี่ยลิฟต์จะอยู่ตรงนี้นะคะก็อย่างห้องพิมพ์เนี่ยอยู่นี่เนี่ยเอาจริงๆแล้วเวลาเดิน จริงๆเนี่ยมันรู้สึกไกลพอสมควรนะคะแต่ก็ถือว่าโอเคเพราะว่ามันทำให้ไม่ค่อยได้ยินเสียงคนที่เขาลากกระเป๋าออกค่ะแต่เนื่องจากว่าห้องมันค่อนข้างจะเล็กนะคะ ห้องที่เขาเปิดทีวีข้างๆหรือเขาจัดกระเป๋าปุ้งปั้งอะไรเงี้ยเราจะได้ยินแทบจะตลอดเลยนะคะสำหรับห้องนี้เนี่ยก็จะเป็นลักษณะล็อก นะคะ สามชั้นนะคะมีทั้งตัวนี้นะคะที่เป็นออโต้นะคะตัวนี้เป็นโบลต์แล้วก็ตัวนี้เป็นเนี่ยค่ะเป็นตัวปิดแบบนี้อีกทีหนึ่งนะคะแล้วก็เมื่อเข้าห้องมานะคะก็ต้องเสียบการ์ดเพื่อที่จะให้ไฟฟ้าเนี่ยติดขึ้นมาเมื่อเดินเข้ามาในห้องปุ๊บนะคะอย่างแรกเลยที่เห็นทางด้านขวามือตรงนี้นะคะให้คุณดูอย่างนี้ก่อนเดี๋ยวพิมจะเดินฟลิปกลับไปทางนู้นเพื่อที่คุณจะได้เห็นชัดมากยิ่งขึ้นเพราะมันสว่างมากกว่านะคะเนี่ยค่ะก็คือพอเดินเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นลักษณะ panel นะคะที่ปิดแบบนี้ตรงนี้คือตู้เสื้อผ้าเขาไม่ได้มีตู้เสื้อผ้าที่แท้จริงอะค่ะคือมันเป็นเหมือนเอา panel มาปิดเอาไว้แบบนี้ใช่ไหมคะแล้วก็ข้างหลังเนี่ยเป็นราวแขวน เห็นไหมคะจะมีราวสั้นๆนะคะแล้วก็มีไม้แขวนเสื้อให้ก็คือเรียกว่าสามารถแขวนได้สักประมาณสิบตัวค่ะแต่ว่าเขาจะแขวนไม้แขวนไว้ให้สี่อันนะคะก็สามารถจะขอเพิ่มเติมได้ที่เขาเอากระจกมาวางตัวนี้คือถูกต้องมากๆนะคะเพราะว่าเวลาที่อยู่ในห้องน้ำเดี๋ยวพิมจะเดินเข้าห้องน้ำนะเนี่ยนะคะทำให้สมมุติว่าเรากำลังยืนแต่งตัวอยู่ตรงนี้นะคะจากที่เมื่อกี้เรายืนพูดกันตอนแรกสมมติแต่งตัวเสร็จปุ๊บเราก็เถิบมาอย่างนี้ใช่ไหมคะเราก็จะสามารถที่จะส่องกระจกเห็นตัวเองเต็มตัวได้เลยอะไรแบบนี้มันคือค่อนข้างสะดวกนะคะคือเดี๋ยวเหมือนกับว่าเขาทำ placement ของตัวกระจกเนี่ยได้ดีนะคะไหนๆเราอยู่ในห้องน้ำแล้วนะคะมาดูฟีเจอร์ในห้องน้ำก่อนเลยแล้วกันนะคะห้องน้ำที่นี่เนี่ยต้องบอกว่า ไม่เหมือนกับห้องน้ำญี่ปุ่นที่เป็นห้องเล็กๆทั่วไปนะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะของห้องน้ำแบบ ที่เป็นห้องน้ำจริงๆ <laughs> คือไอ้ตรงห้องอาบน้ำอย่างเงี้ยมันก็ไม่แบบเป็นพลาสติกนะคะ ก็ไม่ได้มีอ่างอาบน้ำแต่ว่าตัว shower ของเขาทำได้ดีนะคะ ก็คือพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยเห็นอย่างแรกเลยนะคะ จะเป็นตัวโถส้วมนะคะ ซึ่งก็เป็นแบบ automatic นะคะ จะมีแผงควบคุมอยู่ตรงนี้นะคะ เรียกว่าเอาใจชาวต่างชาตินะคะ เพราะมีภาษาอังกฤษนะคะ stop spray bidet อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ flush กดตรงนี้นะคะ อ้าว ขออภัย ไม่ได้ตั้งใจกดทำงานเลยนะคะ แล้วก็มีกระดาษทิชชู่นะคะ ซึ่งทิชชู่ของที่ญี่ปุ่นเนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นทิชชู่ที่ใช้สำหรับใช้ในห้องน้ำเนี่ยนะคะ เขาจะเป็นลักษณะเป็นเยื่อบางๆแบบนี้ค่ะ คุณเห็นไหมว่ามันใสบางนะคะ แล้วก็เป็นหนึ่ง ply นะคะ คือชั้นเดียวทำให้มันสลายตัวได้ดีและเร็วแม่นขึ้น คุณจะสังเกตเห็นว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยรอบๆโถส้วมของเขาเนี่ยค่ะ จะไม่มีที่ให้ใส่ขยะนะคะ เพราะนั้นก็คือพวกนี้เขาเรียกว่ามัน disposable ได้เลย คือสามารถทิ้งลงไปในโถได้เลยนะคะ คือไม่ต้องมาเก็บตรงนี้ แล้วก็สำหรับทางฝั่งที่เป็นอ่างล้างหน้านะคะ ก็คือมีกระจก full size ดีนะคะ คือเรียกว่าตั้งแต่เพดานนะคะ ลงมาจนถึงขอบอ่างล้างหน้าเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มีผ้าขนหนูนะคะ ทิ้งไว้ให้คือจะมี ผ้าเช็ดตัวผืนใหญ่หนึ่งนะคะ ผ้าเช็ดตัวผืนใหญ่สอง ผ้าเช็ดผมหนึ่งนะคะ แล้วก็สองคือพอดีพิมพ์หยิบลงมาใช้แล้วตอนแรกเขาจะแขวนไว้คู่กันสองผืนนะคะ แล้วก็มีผ้าเช็ดมืออยู่ด้านหลังตรงนั้นอีกสองผืนนะคะ เพราะนั้นก็คือเรียกว่า วางผ้าเช็ดตัวไว้ให้เยอะนะคะ คือไม่ต้องโทรขอว่างั้นเถอะ เพียงแต่ว่าผ้าเช็ดตัวของเขาเนี่ยอาจจะไม่ใช่รุ่นแบบหนานุ่มแบบเมืองไทยนะคะ แต่ว่าเป็นลักษณะขน firm ๆนะคะ เป็นลักษณะแบบขน firm ซึ่ง ไม่หนามากค่อนข้างบาง แต่ว่าเช็ดแล้วสบายตัวดีนะคะ ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ แล้วก็จากที่คุณเห็นตรงนี้ <laughs> คุณเห็นว่าเขาแขวนค่ะ เขามีแบบเป็นลักษณะ ตะแกรงนะ ตะแกรงสแตนเลสแบบนี้ ใช้เพื่อที่จะแขวนไดร์เป่าผมโดยเฉพาะซึ่งเก๋มากคุณชอบตรงนี้มากเลย คือมันเป็นการใช้พื้นที่ที่แบบที่สุดนะคะ แล้วก็เขาจะวางแก้วน้ำให้สองใบนะคะสำหรับใช้ในการแปรงฟันบ้วนปากหรืออะไรก็ว่าไป แล้วก็ตรง นี้นะคะจะมีตัว Face and Hand Soap ให้นะคะ ซึ่งก็คือน่าจะเหมาะสำหรับ คุณคุณที่ ไม่ไม่คิดอะไรมาก คือพิมไม่ค่อยโอเคกับการใช้ไอ้พวกพวกเนี้ยที่มันวางอยู่เนี้ยในการล้างหน้านะคะ แต่ล้างมือพิมโอเคนะคะ แล้วก็พอกดออกมาปุ๊บเนี่ย มันก็จะเป็นลักษณะเป็นโฟมออกมาเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็น อ่างล้างหน้าที่มีทั้งน้ำร้อนน้ำเย็นนะคะ แล้วก็สำหรับตรงนี้เนี่ยก็คือจะมี amenity ต่างๆนะคะ ตั้งแต่ที่โกนหนวดเอยที่แปรงผมนะคะ แล้วก็มีสำลีซึ่งตอนนี้จะบอกว่า ไฮไลท์มากๆ เพราะตอนแรกอะพิมไม่หยิบมาใช้เลยนะ แต่พอดีว่าเมื่อคืนนี้ลืมหยิบของตัวเองออกมานะคะ ปรากฏพอหยิบออกมาปุ๊บ อยากให้คุณเห็นตรงนี้คือสำลี ชั้นดีอะค่ะ สำลีอย่างดี คือดีมากด้วยไม่ใช่ดีธรรมดาคือมีการรีดขอบข้างๆนิดหน่อยแล้วก็ fix ตรงหัวและท้ายนะคะด้านหนึ่งจะเป็นแบบที่ดูนุ่มๆอีกด้านหนึ่งด้านนี้จะดูเป็นแบบเหมือนกับเขาเรียกความสครับขัดผิวอะไรนิดหน่อยนะคะคือเป็นสำลีอย่างดีนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครมาพักโรงแรมนี้ก็ไม่ต้องพกสำลีมาเองก็ได้นะคะของเขาดีอยู่นะคะแล้วก็มี shaving gel นะคะที่มาในลักษณะซองๆแบบนี้มีแปรงสีฟันมีอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็มีเอ่อ shower cap นะคะหมวกคลุมผมซึ่งพิมพ์ใช้ไปแล้วนะคะเนี่ยค่ะก็จะเป็นพื้นที่ตรงนี้ซึ่งโอเคมากด้านล่างมีถังขยะนะคะแล้วก็มีตะกร้าให้คุณใส่ผ้า ซึ่งเข้าใจว่าน่าจะเป็นผ้าเช็ดตัวของเขาเผื่อว่าผืนไหนที่คุณใช้แล้วแล้วไม่เอาแล้วก็โยนไว้ตรงนั้นได้เลยนะคะสำหรับในส่วนของ shower เป็นส่วนที่พิมชอบมากนะคะคือที่นี่เนี่ย เปิดน้ำแรงก็แรงเปิดให้ร้อนก็ร้อนเปิดให้เย็นก็เย็นนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลใจเรื่องน้ำของเขาเลยแล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันเป็นห้อง shower ที่แบบประตูเป็นเรื่องเป็นราวนะคะคือปิดแล้วปิดสนิทจริงๆนะคะทำให้สมมติเวลาที่คุณอาบน้ำเสร็จแล้วอะประตูมันไม่เลื่อนไปเลื่อนมาบางที่อะประตูมันไม่สนิทใช่ไหมพออาบน้ำเสร็จอะประตูมันเลื่อนๆนิดหน่อยแอร์ที่มันเปิดเย็นๆข้างนอกมันฟืดเข้าไปแล้วเราเพิ่งอาบน้ำอุ่นมากๆอย่างเงี้ยมันแบบ ขนลุกเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ ห้องอาบน้ำของเขาเนี่ยอีกหนึ่งอย่างที่ผมชอบมากนะคะก็คือในส่วนของพื้นอันนี้อาจจะดูแบบละเอียดไปนิดนึงนะคะแต่ว่าพื้นของเขาเนี่ยไม่ใช่พื้นกระเบื้องมันเป็นลักษณะของเอ่อเหมือนกับ พลาสติกอะไรอย่างเงี้ยค่ะอะไรสักอย่างเรซินอะไรประมาณนี้แต่ว่าเนี่ยค่ะเขาทำเป็นลายแบบนี้นะคะทำให้มันกันลื่นได้ดีมากเลยแล้วก็ด้วยความที่ มันดีไซน์ให้ทุกด้านเนี่ยเอียง slope ลงไปหาท่อน้ำตรงนั้นนะคะเพราะนั้นระหว่างที่อาบเนี่ยจะไม่มีแบบน้ำเจิ่งขึ้นมาเด็ดขาดเลยนะคะในส่วนของตรง shower ตรงเนี้ยก็ชอบมากปกติแล้วพิมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบอาบน้ำที่เป็น rain shower แบบนี้เลยนะคะแต่พออาบที่เนี่ยชอบมากแล้วก็ชอบ control นะคะที่อยู่บนตัว เนี่ย faucet set ของเขาตรงนี้นะคะก็คืออย่างแรกเลยเนี่ยเราต้องมาปรับที่อุณหภูมิก่อนนะคะคือสามารถที่จะปรับนี้นี่คืออุณหภูมิที่พิมใช้ก็คือค่อนไปทางเย็นนิดนึงนะคะน้อยกว่าสี่สิบองศาคือถ้าเกิดตั้งไว้ตรงกลางเนี่ย มันก็จะสี่สิบองศาพอดีนะคะถ้าเกิดว่ามาทางนี้ก็คือจะร้อนกว่านั้นเนี่ยก็คือคุณสามารถจะปรับเลือกอุณหภูมิจากตรงนี้ได้นะคะแล้วก็อันนี้จะเป็น knob สำหรับที่จะเปิดสามหัว nozzle อันนี้ นะคะก็คือระหว่างที่คุณกำลังอาบเจ้า rain shower คุณก็สามารถให้สามอันเนี้ย พุ่งนะคะนวดหลังได้ด้วยนะคะแล้วก็สามารถที่จะเลือกระหว่างนะคะใช้เป็น rain shower หรือใช้เป็นตัว หัว shower ธรรมดาอันนี้นะคะแล้วก็สำหรับโรงแรมที่นี่เนี่ยนะคะใช้แชมพูสบู่ ยาสระผมครีมนวดเนี่ยนะคะใช้เป็นของโพลานะคะเนี่ยก็เป็นตัว Estee Royal นะคะซึ่งตอนแรกพิมก็แบบจะดีหรออะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็อ่ะลองดูแล้วกันปรากฏว่า อยากจะให้ดูว่าแบบ ผมนุ่มเงาสลวยมากค่ะ คือหลังจากใช้แล้วคือประทับใจเลยเลยรู้สึกว่าอีกหน่อยถ้าเกิดมาญี่ปุ่นเดี๋ยวต้องรอแชมพูที่บ้านลดน้อย คือผมมันดีมากนะคะ ก็เลยหลังจากที่ใช้ครั้งแรกไปแล้วก็สระรอบสองก็ใช้ของเขาอีกนะคะ ทั้งๆที่ของตัวเองก็เตรียมมาด้วยนะคะอ่ะออกจากห้องน้ำนะคะ ก็อย่างที่บอกคือมาเจอไอ้เจ้าแผงที่ใช้ปิดสำหรับเป็น ตู้เสื้อผ้านะคะ ซ้ายมือถัดมาเขาจะมีเป็นขาเหล็กอันนี้ให้นะคะ เพื่อที่จะตั้งกระเป๋านะคะ ตอนนี้คือเป็นกระเป๋าเดินทางพิมพ์ซึ่งแพ็คเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ บวกช้อปปิ้งบวกหมวกที่จะใส่บวกอันนี้นะคะ คือเจ้าตัวหุ้มเป๋านะคะ คุณอาจจะมีคำถาม มันคืออะไร มันเป็นผ้านะคะที่ใช้หุ้มกระเป๋านะคะ ก่อนที่จะขึ้นเครื่องก่อนที่จะโหลดกระเป๋าขึ้นเนี่ย เพราะว่ามันจะได้เห็นชัดเจนนะคะ มีคนคนเดียวเราคนเดียวที่แบบใช้ลายนี้อะไรเงี้ย เวลากระเป๋ามาจะได้ไม่มีการหยิบผิดไปนะคะ แล้วก็จะมี corner เล็กๆนะคะ ซึ่งเป็นโต๊ะที่เขาจะวางเครื่องทำกาแฟอย่างดีไว้ให้นะคะ แต่บังเอิญว่า พิมเนี่ยไม่ดื่มกาแฟนะคะ ก็เลยต้องข้าม option นี้ไปนะคะ ก็ซื้ออุตส่าห์มี panel อันนี้ขึ้นมาเพื่อเหมือนเป็นการทำให้เป็นการแยกสัดส่วนนะคะ มันทำให้มันรู้สึกโอเคมันมันแยกกันนะอะไรเงี้ย แล้วก็จะมีหัวปลั๊กนะคะ ซึ่งท่านไหนที่ไม่เคยมาญี่ปุ่นหรือลืมไปแล้วนะคะ จะบอกว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยปลั๊กเขาเนี่ยเป็นลักษณะหัวแบนแบบนี้นะคะ ก็คือเหมือนกับปลั๊ก iPhone ของเรานะคะ แล้วก็ไฟของที่นี่เนี่ยคือหนึ่งร้อยสิบนะคะหนึ่งร้อยสิบก็จะมีเก้าอี้ให้หนึ่งตัวมีโต๊ะเล็กๆนะคะ แล้วก็อันนี้กระเป๋าที่เพิ่งได้มาแล้วก็ อันนี้เป็น snack นะคะที่พิมพ์ซื้อมาจาก เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ Double Nut ช็อกโกแลตอร่อยดีเหมือนกันนะคะ <laughs> ทานไปเกือบหมดแล้วนะคะ แล้วก็จะมีเครื่องกรองอากาศนะคะ มีทีวีนะคะ อ่าแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นหน้าต่างซึ่ง ที่โรงแรมที่ญี่ปุ่นเนี่ยจะไม่ค่อยมีม่านนะจากที่พิมสังเกตนะคะ จะเป็นลักษณะเป็นเป็นเขาเรียกบานเลื่อนแบบนี้นะคะ โดยที่ชั้นนอกสุดเนี่ยจะเป็นกระจกนะคะ นี่คือจะเป็นวิวของห้องพิมพ์นะคะ ก็คือจะเป็น ต้นไม้ดูแบบว่าร่มรื่นมากๆนะคะ ให้คุณดู ดูร่มรื่น แต่ว่าทีนี้เนี่ยมองออกไปทางนู้นคุณเห็นปะมันจะเหมือนมีบ้านอยู่งั้น เราก็เลยไม่กล้าเปิดซะทีเดียวหรอกค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดพิมพ์อยู่ชั้นสูงกว่านี้พิมพ์อาจจะกล้าเปิดตอนนี้พิมพ์อยู่ชั้นเจ็ดนะคะ ทีนี้ เพื่อที่จะให้แสงลอดเข้ามาได้ แต่ว่าไม่โป๊เนี่ยนะคะเขาก็จะมีเป็น แผงอันนี้นะคะ ซึ่งเป็นลักษณะกระดาษสาอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อให้แสงยังเข้าได้นะคะ แต่ว่าไม่สามารถมองเข้ามาเห็น แต่ถ้าคุณต้องการจะปิดแบบ black out เลยคือแบบคืนนี้นอน ไม่รู้เรื่อง พรุ่งนี้บ่ายสามเจอกันปิดอันนี้ด้วยนะคะ มันก็จะแบบไม่มีแสงเข้ามาเลย ไม่มีอะไรเล็ดลอดเข้ามาทั้งสิ้นนะคะ ก็สามารถที่จะเลือกที่จะปรับระดับนะคะของความสว่างได้นะคะอ่ะพิมเปิดอย่างนี้ไว้ก่อนนะคะ จะได้มีวิวนิดนึง ตรงนี้ก็จะเป็นมุมทีวีนะคะ มุมนั่งกรอบแกรบอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตรงนี้เนี่ยนอกเหนือจากทีวีแล้วเนี่ยนะคะเขามีลำโพงมาให้ด้วยพิมก็เข้าใจว่าน่าจะเผื่อว่าเราจะใช้ในการแบบต่อกับเอ่อ พวกสมาร์ทโฟนหรืออะไรของเราอย่างเงี้ยเพื่อจะฟังเพลงนะคะ แล้วเขาก็จะมีตัวนี้ค่ะ เป็น Air Refresher อะไรอย่างเงี้ยนะคะให้ด้วย เพราะว่าเนื่องจากว่าห้องมันค่อนข้างเล็กค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณอยู่กันสองคนอย่างเงี้ยแล้วแบบมีการใช้ห้องน้ำอะไรบางทีนิดนึงเนาะมันเขาเรียกว่าเป็นการให้เกียรติกันและกัน ก็คือแบบสามารถให้ใช้ตัวนี้เพื่อเป็นการแบบปรับสภาพอากาศในห้องและห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยให้มันกลับมาปกติมากยิ่งขึ้น แล้วเขาก็จะมีกระจกตัวนี้นะคะ วางไว้ให้ ซึ่งเป็นกระจกดีนะคะสำหรับอันนี้เนี่ย พิมมองว่าเนื่องจากตรงนี้มันเป็น พื้นที่เปิดให้แบบแสงเข้ามาได้ ตรงนี้เป็นจุดที่เหมาะที่สุดที่จะใช้ในการแต่งหน้า ซึ่งเมื่อวานนี้พิมก็นั่งแต่งหน้าตรงนี้นะคะ แล้วกระจกบานนี้มันก็ไม่เล็กจนเกินไป สำหรับที่ญี่ปุ่นเนี่ยพิมเห็นอย่างนี้เยอะเลยนะคะ คือตรงพื้นที่ที่มันเป็นลักษณะอย่างเงี้ยเขาจะเอาเอกสารอะไรต่อมีอะไรที่เป็นเนี่ยค่ะ ที่มันเป็นแบบใบเคลือบอย่างเงี้ยพลาสติกวางซ้อนซ้อนซ้อนกันไว้เต็มไปหมดเลย ซึ่งเอาจริงๆนะพิมพ์ดูหยิบดูน้อยมากนะคะ แต่ว่าก็เขาเขาวางไว้ให้ แล้วก็จะมีลักษณะของสวิตช์ไฟที่อยู่โซนตรงนี้ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของดวงนี้ อ่ะปิดเปิดปิดเปิดนะคะ แล้วก็มีปลั๊กไฟที่บอกคือปลั๊กไฟที่นี่เนี่ยเป็นปลั๊กไฟที่รองรับหัวแบนแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดว่าใครเอาเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นมานะคะ ที่ไม่ใช่หัวแบบนี้ก็เอาตัวอะแดปเตอร์มาด้วยละกันนะคะ แล้วก็มีกาต้มน้ำนะคะสำหรับข้างล่างก็จะมีเป็นเก้าอี้เล็กให้หนึ่งตัวออกแนวลักษณะเป็นเก้าอี้ stool แบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีลิ้นชักฝั่งนี้นะคะ ข้างบนก็ไม่มีอะไรมากนะคะ มีสายแลนไว้ให้ต่อ มีรายละเอียดต่างๆของห้อง ตรงนี้เป็นตู้เย็นนะคะ ซึ่งไม่ได้เปิดกินอะไรนะคะ แล้วก็ข้างล่างนี้เป็นแค่ลิ้นชักเปล่าเผื่อเราจะเก็บของ ส่วนตรงนี้เป็นพวกชากาแฟนะคะ แล้วก็แก้วน้ำเพิ่มเติม ส่วนข้างบนนี้ ก็เป็นพวก list ต่างๆนะคะ จะส่งเสื้อผ้าไปซัก จะกินอะไรในมินิบาร์เราจะได้สามารถที่จะ เอ่อเช็คตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็สำหรับในส่วนของเตียงค่ะ ส่วนของเตียงจะให้คุณดูว่าจากตรงนี้คือระยะของกระเป๋าที่วางไว้ใช่ไหมพอมองมาปุ๊บนี่คือเตียงแล้วจบนะคะ คือเนื่องจากว่าพิมพ์ว่าห้องนี้น่าจะประมาณแค่ ยี่สิบ ยี่สิบสอง ตารางเมตรเนี่ยเพราะฉะนั้นมันจะค่อนข้างเล็ก เพราะว่าพื้นที่ของห้องน้ำเนี่ยเขาทำค่อนข้างใหญ่นะคะ ห้องน้ำเนี่ยจะค่อนข้างเดินใช้แบบสบายๆ แต่ว่าพอมาตรงส่วนของเอ่อเตียงนอนเนี่ยก็เลยจะแคบนิดหนึ่งนะคะ แต่ก็ถือว่าโอเคมากพิมอยู่คนเดียวสำหรับเตียงไม่ต้องถามว่าดีไม่ดีเมื่อคืนนี้ดูดวิญญาณ <laughs> คืนก่อนก็ดูดวิญญาณนะคะ ก็เป็นเตียงที่โอเคมากนะคะถึงแม้ว่าเอ่อฟูกเขาอาจจะไม่ได้หนามากมาย แต่ก็คือออกแนวสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ผ้าห่มก็นุ่มหมอนก็สบายนะคะ แล้วก็ ที่ญี่ปุ่นเนี่ยจากครั้งที่แล้วพิมเคยเล่าให้ฟังก็คือเขาจะมีชุดนอนนะคะ standby ไว้ให้อาจจะมาในรูปแบบหน้าตายูกะตะหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่เนื่องจากโรงแรมนี้เนี่ยอยู่ในเมืองนะคะ มีความเป็นเมืองเขาก็จึงมีเป็นชุดนอนที่เป็นลักษณะนี้ให้นะคะ ก็คือเป็นเอ่อเหมือนกับเสื้อเชิ้ตผ่าหน้าตัวยาวนะคะ ก็คือมีไว้ให้ ของเขาเนี่ยเขาจะเริ่มต้นเก็บไว้ให้เราในลิ้นชักอันนี้ นะคะ ก็คือมีไว้ให้ทั้งหมดสองตัว อันนี้คือตัวที่หนึ่งนี่ตัวที่สองนะคะคือพิมพ์ใส่ไปแล้วหนึ่งตัวนั่นเอง ส่วนข้างล่างนี้ก็ไม่มีอะไรค่ะ เป็นถุง laundry นะคะ แล้วก็สามารถจะใช้โทรศัพท์อะไรต่อมีอะไรได้ โอเค แล้วก็อีกหนึ่งส่วนสุดท้ายนะคะ ที่จะ cover กันก็คือในเรื่องของ แอร์คอนนะคะ สามารถที่จะเลือกปิดเปิดตรงนี้ได้เอง ปรับอุณหภูมิ ซึ่ง พิสูจน์มาแล้ว ปรับขึ้นก็ขึ้นปรับลงก็ลงนะคะ ถือว่าโอเคมากบางที่ปรับขึ้นไม่ขึ้น ปรับลงไม่ลง เปิดพัดลมให้แรงก็ไม่แรง <laughs> ที่นี่เลิศนะคะ ที่นี่ถึงไปใช้ได้ แล้วก็มีตรงนี้นะคะที่อยู่ด้านหน้าห้องน้ำเนี่ยจะเป็นที่รีดผ้านะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านไหนที่เดินทางมาในลักษณะของ business นะคะ ก็มั่นใจได้ว่าคุณไม่ต้องพกอะไรมากมาย เพราะว่าไดร์เป่าผมมีที่รีดผ้ามีนะคะ แล้วก็เครื่องชงกาแฟมีอะไรต่อมีอะไรมีนะคะ คือเรียกว่าค่อนข้างจะครบครันนะคะสำหรับโรงแรมนี้นะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พิมก็พาทัวร์เรียบร้อยนะคะสำหรับโรงแรมนี้นะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ Akasaka นะคะ Excel Hotel Tokyu นะคะ ซึ่งเป็นโรงแรมที่อยู่ติดกันกับพวกช้อปปิ้งและที่กินที่ดื่มที่เดินเล่นนะคะ มากมายนะคะ แล้วก็อยู่ติดกับสถานีรถไฟฟ้าด้วยนะคะ เอาละค่ะสำหรับครั้งนี้นะคะ พิมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆท่านไหนมาเที่ยวมาได้พักที่นี่นะคะ ก็อาจจะคอมเมนต์ไว้ให้พิมทราบบ้างก็ได้นะคะ ว่าคุณรู้สึกอย่างไรกับที่นี่ค่ะเอาค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พิมไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย